คุณรามคันนี้ทำอะไรครับ
สวัสดีครับ คันนี้เหรอ คันนี้บอกเลยเป็นรุ่นน้องขาประจำของทางร้านนะครับ มีด้วยกันตีไว้ ห้า คันรวมๆ โดยเฉพาะคันนี้พิเศษน้องรักบอกเลย เตือนไม่ฟังบอกไม่เชื่อชอบที่จะเจ็บซ้ำซ้อน ก่อนอื่นเลย เกริ่นก่อน คันนี้เนี่ยในทีมงานที่มีรถจัดเต็มอยู่มีอยู่ สาม คัน คันที่หนึ่ง Fortuner นะครับ เปลี่ยนจาก โอ อี เอ็ม ตอนหลังมาเป็นหน้า Tune หลังบายพาสคันที่สอง MU-X ตัวเดียวกันเหมือนกัน ใส่หน้า TUNE SERIES หลัง TUNE SERIES อ่า สเต็ปโหลดนะครับ ส่วนคันนี้เราก็แจ้งแล้วว่าการขับขี่ของเขาอ่ะตีนหนักทั้งแก๊งอ่ะขาหนักทั้งแก๊ง แต่พี่อยาก save งบเอาเป็นหน้า Queen หลังพิกกี้ก็พอนะ สุดท้ายเป็นไงครับ นี่เลย TUNE SERIES ทั้งหน้าและหลังสเต็ปโหลดสุดท้ายยังไงก็ต้องโดนฝากไว้หน่อยไอ้น้อง ก็คันนี้คันนี้มีอะไรบ้าง พูดแล้วก็ขำ คันนี้ก็จะมีเป็นหน้า Tune นะครับ ปรับแปดระดับทั้งขา bump และ rebound นะครับ ส่วนข้างหลังก็จะเป็น TUNE SERIES เหมือนกัน ปรับแปดระดับทั้ง bump และ rebound นะครับ ก็ข้อสังเกตก็คือจะมีที่ปรับทั้งตรง sub tank แล้วก็ที่ขาโช้คนะครับ ทั้งสองตัวเลยทั้งหน้าและหลังนี่อ่ามาใส่ลูกหมากกันโคลงหน้าหลังของ SUN นี่ลูกหมากกันโคลงโหลดนะครับ เพิ่มเติมก็จะเป็นยางกันกระแทกโหลดข้างหลังและข้างหน้านะครับ นี่การใส่ชุด TUNE SERIES เนี่ยของตัว D-Max ก็จำเป็นจะต้องใส่แผ่นเพจเลื่อนกันเลื่อนกันโคลงนะครับ ส่วนสปริงหลังลูกค้ายังคงชอบสเต็ปเดิมอยู่ก็คือสปริงหลังของ Profender Progressive ก็คือชุดคันนี้เขาใส่มาอยู่แล้ว แล้วก็เพียงแต่อยากจะมาอัปเกรดช่วงล่างให้หนึบให้ firm ขึ้นสำหรับการขับขี่ที่เป็นความเร็วปกติของเขา ร้อยแปด ร้อยเก้า
ร้อยแปดร้อยเก้า
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of
พี่ปั๊มก็จะพาไปชมขั้นตอนการติดตั้งนะครับ โช้คเดิมเป็นตัวไหนเดี๋ยวถ่ายรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เชิญชมได้เลยครับ สวัสดีครับ
Care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better. See, I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me.
MU-X คันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับการติดตั้งชุดโช้คข้างหน้า TUNE SERIES หลัง TUNE SERIES นะครับ ปีกนกข้างหน้าเลือกใช้เป็นของ SUN สปริงหลังเลือกใช้เป็นของ Profender นะครับ เป็นสปริง Progressive นะครับ แล้วก็ลูกหมากกันโคลงหน้าหลังของ SUN นะครับ มาดูกับสเต็ปนี้กันนะครับ โหลดหน้าหลัง หนึ่ง นิ้วครึ่งนะครับ คันนี้อุปกรณ์คันนี้มีอะไรบ้าง อยากจะให้ดูกันก็คือมีโช้คหน้าเป็น TUNE SERIES ปีกนกปรับองศาของ SUN นะครับ แล้วก็ จะมีแผ่นเพจเลื่อนกันโคลงด้วยนะครับ ในการติดตั้งชุด TUNE SERIES นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ อ่า ชุด sub tank ก็จะมี มีเขาเรียกว่ามีแผ่นเพจไว้รองรับติดตั้งง่ายไม่ต้องเจาะนะครับ ชุดโช้คหลังนะครับ สปริงหลังมีโช้คหลัง TUNE SERIES นะครับ แล้วก็มีลูกหมากกันโคลงหลังอ่าขา ขาล่างนะครับ เป็นตัวปรับ rebound ก็จะอยู่เบอร์ปรับอยู่ด้านล่าง คันนี้ใส่ล้อ เอ็น เค สามสิบเจ็ด นะครับ ขอบ สิบแปด กว้าง เก้า off ศูนย์ แล้วก็รัดด้วยยาง Toyo Proxes Sport สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ก็จะได้fitment แบบนี้ เดี๋ยวมาชมทรงกันนะครับ
Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. Yeah, I'ma do it my way.
ลูกค้าท่านไหนชอบในการจัดทรงแบบนี้นะครับ โดยเฉพาะ MU-X ทางเราชำนาญมากนะครับ ก็สามารถติดต่อปรึกษาเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก ห้า หก สอง นะครับ เดี๋ยวย้ำอีกรอบ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก ห้า หก สอง เป็นเบอร์ตรงของพี่ปั๊มเลยนะครับ แล้วก็จะมีเพจ เป็นสอสวิตแม็กไทยหาดใหญ่นะครับ แล้วก็ TikTok YouTube ก็เดี๋ยวติดตามกันได้นะครับ ก็คลิปนี้ลาไปก่อนกับสาระดีๆ กับเจ้า MU-X สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะครับ ก็บ๊ายบาย
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep.